ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
งานนี้ปะทะสุดซอย ผู้บัญชาการสูงสุดเปิดไฟเขียวสั่งให้แม่ทัพภาคที่ 2 ยกระดับความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ส่งสัญญาณเต็มกำลัง ผู้บัญชาการสูงสุดไฟเขียวให้แม่ทัพภาคที่ 2 ยกระดับการปกป้องชายแดน หลังสถานการณ์ฝั่งเขมรยังตึงเครียด ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ หลังจากที่พลเอกเตียสเรยฮารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาขอเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปในไทยกัมพูชา ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในวันที่ 21 มีนาคมนี้ออกไปก่อนเนื่องจากติดภารกิจจะต้องไปร่วมงานกับสมเด็จฮุนเซน ซึ่งก็ชัดเจนค่ะว่ารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาไม่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาชายแดนที่ตึงเครียดอย่างมากในขณะนี้ ส่งผลให้ล่าสุดนะคะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาในวันที่ 21 มีนาคม 68 ทางด้านของเพจ Facebook ของกองทัพภาคที่ 2 ก็มีรายงานว่าที่ค่ายพระยอดเมืองขวาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหาร ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนพร้อมคณะ เป็นประธานในการประชุมขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ณ ห้องประชุมมณฑลทหารบกที่ 210 ค่ายพระยอดเมืองขวาง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมโดยมีพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 และพลตรีฉัตรชัยมีชั้นช่วง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุม ซึ่งมีวาระสำคัญในการหารือได้แก่ การติดตามสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ประกอบไปด้วยปัญหายาเสพติดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ หรือสแกมเมอร์ และปัญหาด้านการค้ามนุษย์และป้องกันปราบปรามยาเสพติด โดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 และพลตรีฉัตรชัยมีชั้นช่วง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุม ซึ่งมีวาระสำคัญในการหารือได้แก่การติดตามสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรายงานสถานการณ์และบูรณาการความร่วมมือเพื่อซีลพื้นที่ชายแดน ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดและอาชญากรรมข้ามชาติ โดยมีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ การปฏิบัติของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการควบคุมและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่แนวชายแดน พร้อมกับรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ การดำเนินงานของศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดนครพนม และอำเภอชายแดน โดยมุ่งเสริมสร้างกลไกการทำงานในระดับพื้นที่ ได้แก่อำเภอบ้านแพง อำเภอท่าอุเทน อำเภอเมือง และอำเภอธาตุพนม มาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe โดยดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อสกัดกั้นและลดปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชายแดน เฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองและการค้ามนุษย์ โดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกันตรวจสอบและควบคุมการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมและสถานีตำรวจในพื้นที่ชายแดน เพิ่มมาตรการตรวจตราและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนและการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้เน้นย้ำว่าการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกองทัพตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ล้วนเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันทุกตารางนิ้วของประเทศไทยให้ปลอดภัย จากอาชญากรรมข้ามชาติและภัยคุกคามต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทั้งนี้รัฐบาลมุ่งมั่นในการสร้างพื้นที่ชายแดนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย โดยทุกหน่วยงานก็ต้องร่วมมือกันซีลพื้นที่ชายแดนให้แน่นหนา ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมอย่างจริงจังเพื่อความสงบสุขและมั่นคงของประชาชนคนไทยทุกคน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ